รถที่ขับสนุกเครื่องยนต์แรงช่วงล่างดีเยี่ยมขอเสนอคันนี้เลยค่ะ Mazda CX-3 เครื่องยนต์ 2.0 รุ่น S ปี 2017 รถบ้านมือเดียว มีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยค่ะ สีภายนอกเป็นสีขาวมุก สีพร้อมใช้งานรอบคันเลยนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟ LED โปรเจคเตอร์รวมไปถึงตัวล้อแม็ก two-tone ขอบ 18 สวยๆ แบบนี้แหละค่ะ ชมภายในกันนะคะเบาะเป็นเบาะหนังแท้นะคะของ Mazda เป็นเบาะโรงงานเลยนะ มี navigator ให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัว SD card ค่ะ ชมด้านท้ายนะคะ กล้องมองหลังเซ็นเซอร์ พร้อมใช้งานนะคะเบาะเป็นพับแยก 40-60 สามารถพับเรียบได้เลยฝาท้ายไม่มีชนนะคะ ฝาท้ายเดิมโรงงานค่ะ อุปกรณ์นะคะยางอะไหล่คู่มือแม่แรงครบถ้วนค่ะ ชอบความเป็นระเบียบของลูกค้านะคะ ดูเอกสารเก็บไว้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะใบเสร็จประกันภัย book service นะคะ เล่มรถชุดโอน ครบถ้วนเลยแหละค่ะ ท่านใดที่ซื้อสดนี่เลยค่ะ เล่มรถพร้อมค่ะสำหรับห้องเครื่องก็สภาพนางฟ้าอยู่แล้วนะคะ น้ำมันเครื่องเนี่ยลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนถ่ายมานะ ใสกริบเลยเห็นไหมคะ นับไปเลย 6 เดือนหรือว่า 10,000 โลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนค่อยเช็คนะคะ ราคาพิเศษ 379,000 บาท ผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาท 72 งวด ดูรถได้ที่ Prostar Auto Car88 ตลาดรถยนต์นานาคาเซ็นเตอร์นะคะ ล็อก F8 F9 ติดต่อน้องเขาฟังได้ค่ะ จัดไฟแนนซ์มีบริการเซ็นถึงบ้าน ซื้อสดขับรถกลับได้เลยค่ะ แล้วมารับน้องนะคะ